ว่าเขาใส่ตูดละอุ้ม นั่น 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 เฮ้ย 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 เอาผู้หนึ่งใส่หัว ผู้หนึ่งใส่ตูด เอา
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้าสวยๆดูลูก จ้าสวย จ้า เอ้ย ชุดแดงค่ะ มื้อนี้มาในชุดสีแดงนะคะ สาวกระโปรงขาว <laughs> ชุดจากแม่แขกนะคะ เอาไป โอ้ย เอาไปดัดแปลงให้ใหม่
มาเลยมา อาบน้ำก่อน
นะคะ พวด เบ้ย กระโปรงเหียน สาวกระโปรงเหียนสิไปลำทางใดน้อมื้อนี้ เบิ่งตูดค่ะ บั้นท้าย บั้นท้าย <laughs> เป็นตาซัง เราจะเอาโบไปฝากสาวอุ้มกันนะคะ เอาให้ถือ ให้ถือ โอ้ย โอ้ย พ่ออีหยังอัน เฮาพ่ออีหยัง พายกะตาองตองเองเตงมาแต่ไสหาเห็ดบ่ ฮะ แม่ใหญ่มาแต่หาเห็ดติ โอ้ย แม่ใหญ่มาแต่หาเห็ด อุ้ย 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 เจอน้องฟ้าวแฮง โอ้ย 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 เด็ก หลากหล่อบ่ โอ้ย แม่ใหญ่เรามาแต่หาเห็ด เราได้บ่ล่ะเห็ดนี่ กระโปรง กระโปรงเหียน สาวกระโปรงเหียน โอ้ เจ๊ถังเฮา เจ๊ถังก็สวยคือกัน
กระจกกระตาว่าอิหยังได้อิหยังนั่นนะกระตา เอาโพด
เอาให้พี่ปี ไปกินอยู่บ้านติ ป้ากัน เอาถือ
อยู่บ้าน เอาถือ
ถือ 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 เก็บให้น้องดู
เออ
เอาให้น้อง เอาให้น้อง
เก็บ
เอาพี่สาวอุ้มเก็บเอาน้ำพี่แม่
กำลังกินอยู่ เก็บ
พี่เอามา เอามาให้พ่ออุดก็ได้ โอ้ยเนาะ เออ ใส่กระตา เอาเก็บ เก็บ
อ๋อ โอ้ย
หาเห็ด หาเห็ด เอาใส่กระตาให้พ่ออุด เออ นั่นล่ะ อู้ เอาบ่แม่นพ่ออุดเจ็ดสี่ เว้าผิด
มา มา มาบ่นี่
มา มาวะ อุ้ม เฮ้ย เฮ้ย เอาเต้นก่อน เต้นก่อนเด้อ เอา เฮ้ย เฮ้ย โย่ ฮัด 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 เฮ้ย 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 เออ กระโปรงแม่คือใส่ดีแต่ว่า เฮ้ย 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 จ้ะ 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 เฮ้ย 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 ว้า
เอา
เฮ้ย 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 ว้า สร้างเพิ่นเด้อ สร้างเพิ่น เจ๊ถัง เจ๊ถัง วันนี้เจ๊ถังก็สวยนะคะ เจ๊ถังของเรา ไปแล้วพุ่นพี่ปี <laughs> ม่วนคัก <laughs> พูดอะ เฮ้ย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 ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยทั้งเต้นทั้งห่วงน้องเออ ไปพูนไปพูนสิพากันไปสาย สิไปป้าดดินี่อุ้ย <laughs> หลงทางหลงทางกลับบ้านแล้วสาวอุ้ม <laughs> โอ้ยเจถัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเต้นไก่น้องกับบ่ได้บัดนี้เอ้า
เฮ้ยสิพากันไปยังพี่
เออสิไปน้ำเพิ่นสันติ โอ้ยเห็นสองสาวใหญ่อยู่นี่บ่พากันหนีเลยเห็นเจถังกับเจหยังน้อนี่น้อ <laughs> เขาใส่ตูดละอุ้มนั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาผู้หนึ่งใส่หัวผู้หนึ่งใส่ตูดเอ้า
ใส่ตูดใส่ตูดเอาไปยังปลาน่ะเฮ้ย
<laughs>
ใส่ตูดใส่ตูด
งานนี่ที่ไปใส่ได้บ่เนาะชุลมุนกันอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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  <laughs> เอาผู้หนึ่งโชว์หน้าผู้หนึ่งโชว์ตูดเอาเอาเอาเฮ็ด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 เออมา <laughs> เออ โอ้เจ๊ถังกับยายบัวลอยบ่ <laughs> ก็หน้ามุนอุยปุย <laughs> เฮ้ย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  พ่อใหญ่เสมดึงโซ่เออดึงอันชุดไปทางพุ่นอีกแน่กระโปรง เฮ้ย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  เออขอไผ่หน่อยพอขอไผ่หน่อยพอ <laughs> เออ เอาแล้วพ่อใหญ่เสม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทั้งเต้นทั้งหากินเอา พูนเสียงเจ๊ถังหวัดดีจ้า เฮ้ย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 มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกค่ะหันเวทีอยู่หม่องนี้ละ <laughs> เออ เจ๊ถังกับเจ๊บัวลอยนะคะ ฮะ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  ดนตรีอยู่ไกลปานใดก็บ่หวั่นว่าซั่น นู่นน่ะ เสียงเจ๊ไหม เฮ้ย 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 พูด เอา แข่งกันกับเจ๊ถังเบิ่ง เอา เฮ้อ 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 พูดอะ คุณยายบัวลอยนะคะ มาเต้นกับเด็กน้อยคือกันเพิ่นว่า มักม่วน มักม่วน เฮ้ย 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 โอ้ บ่ไปหาสาวอุ้มเลยบัดนี้ อยู่นำอันยายบัวลอยค่ะ กับเจ๊ถังเฮาพุ่น อย่าดมเพิ่นต่อลูก โอ้ย เอาเดิน เดิน เดิน ผู้ใดสิเดิน เอา พ่อใหญ่เสมหยับให้เพิ่นย่างก่อน เอาคนน้อยเดินตามหลัง คนน้อยเดินตามหลัง ก็จะวุ่นๆ วายๆ กันหน่อยๆ นะคะ <laughs> เฮ้ย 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 เออ ไปแม่อุ้มพ่อเจ้าไปละพุ่น เจาะ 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 ทั้งเต้นทั้งห่วงน้องนะ <laughs> ว่ากระตาตัวนี้แม่ไปตามไปหาเห็ดดีแท้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เออ ขอบคุณนะคะพี่แขก ชุดได้อยู่นะคะ ชุดได้อยู่ เจาะ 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 เฮ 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 หยังนี่ <laughs> เฮ 74 <laughs> เฮ้ย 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 เจาะ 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 อุ้มบุญส่ายหัว พี่ปีส่ายตูด เฮ้ย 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 พี่ปีว่า หนูบ่ไปไกลเครื่องเสียงดอกค่ะ พูดอะ <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย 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 เอ้ย ม่วนแฮง พุ่นเบิ่งฟ้าวย่างให้ทันนั่นเจ้เนี่ยเป็นหยังพุ่น พ่อเพิ่นแฮงตาหน่อย เอ้ย เบรก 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 ตำยายแล้วนั่น เอาเป็นหยังคือไปจังซั่น <laughs> เฮ้ย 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 เสร็จพ่อใหญ่เสม พ่อใหญ่เสมเพียงแต่น้อยย่างบ่ทันลูก
โอ้
โอ้เมื่อย
ฉลองสี่แยกกันเนี่ยฉลองหมองสี่แยกกันมามามา
โอ้ ฉลอง <laughs> เจสซี่ว่าให้ไปฉลองหม่องสี่แยกก่อนว่าซั่น
พูดว่าฉลองสี่แยกฉลองงานอะไรเนาะ
<laughs> พูดอะม่วนแฮง เจสซี่ม่วนกว่าหมู่ เฮ้ย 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 อ่ะ เต้น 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 เอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อาดลาดสิน เบรก เบรก ฮึด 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 กำลังม่วนค่ะ ขบวนแห่ ขบวนแห่
ละมุนละเวียอยู่เลยนี่ สองอ้ายนี่
เฮ้ย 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 ย่างนำสาวอุ้ม <laughs> เฮ้อ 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 เฮ้ย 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 เฮ้อ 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 หมุนแล้วพุ่น ไปหาตานั่นแม่ใหญ่บัวลอยตัวกับเจ๊ถังตัวพุ่น เฮ้ย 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 สาวอุ้มหาย สาวอุ้มหาย นำสาวอุ้มเด้นั่น
เอาเงี้ยพ่อพูดกัน
ไปน้องไปออกก่อน น้องไปออกก่อน เดี๋ยวสาวอุ้มก็ตามไป เออ ไป ไป พาน้องไป เออ โอ้ย คือคักแต่ลูกสาวข่อยแหม
คุณยาย คุณยาย
<laughs> เออ เฮ้ย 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 พุ่นออกก่อนเจ้าของบ้านเขาเซยแล้วพุ่น <laughs> หาวแฮงค่ะ หาวแฮง สาวชุดแดงนี่หาวคักเลย ไปแล้ว ไปไสนั่น ไปไสนั่น พ่อใหญ่เสม เฮ้ย เฮ้ย พุ้นอะ พุ้นอะ เออ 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 ไปหาแม่ฟ้าใสละพุ่น <laughs> เอ้ย ปะ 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 ไปหาแม่ฟ้าใสเซยพุ่น ไปสำรวจเบิ่ง ไปตรวจเบิ่ง เออ เฮ้ย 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 ไปฮอนอยู่พุ่น <laughs> ไปห้อนยังอยู่ปุ่นวิ ดนตรีเขาอยู่เพ่ เอ้า ลงมุมลงสาว ไปแล้วพ่อใหญ่เต็ม ถอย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  เจ๊ะ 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 เฮ็ด เฮ็ด โอ้ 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 ไอ้ ไอ้ บ่อยู่นำสาวอุ้มแล้ว บัดนี้ไปหาแม่ฟ้าใสแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ ไปหาเสบียงเขาแล้วบัดนี้พ่อเสม เจ๊ะ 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 ไปกินหยังนั่น อุ้ย หญ้าตัดเพิ่นไปเอามาทำไม ไปปล้นเสบียงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย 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 เจ๊ะ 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 ไปเบิ่งพุ้น โอ้ย ตกขี้ตม เบรก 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 ปาด เข้าร่องกลางปั๊บ เอ้ย ลูกสาวข่อย โอ้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ